สวัสดีครับ ผมปิงปองจากโอ้โหช็อปครับผมวันนี้จะมาพูดในส่วนของพัดลมระบายความร้อนของ HYUNDAI H1 เครื่อง A สอง ว่าพัดลมเครื่อง A สอง นะครับมีทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็ระยะในการเปลี่ยนพัดลมนะครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และเกิดพัดลมเสียนะครับผมจะมีผลที่ตามมายังไงนะครับโดยเครื่อง A สอง นะครับจะมีพัดลมนะครับหลักๆมาแค่ สอง ตัวจากโรงงานนะครับผมนั่นก็คือพัดลมแอร์นะครับผมอยู่ฝั่งคนนั่งนะครับโดยพัดลมแอร์นะครับจะมีทั้งหมด เก้า ใบพัดนะครับผมส่วนฝั่งขวาเนี่ยนะครับจะเป็นพัดลมหม้อน้ำนะครับผมพัดลมเครื่องจะมี เจ็ด ใบพัดนะครับผมตรงจุดนี้ โดยที่อายุการใช้งานของมันนะครับราวๆประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับแนะนำให้เช็ครถได้เลยครับว่าพัดลมยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับหรือถ้าใครที่ไม่มั่นใจนะครับอาจจะมาเปิดกล่องฟิวส์ดูครับเพื่อมาดูตรงรีเลย์สองตัวในเรื่องของรีเลย์สีขาวแล้วก็สีน้ำตาลครับผมหากรีเลย์สองตัวนี้นะครับเริ่มมีคราบรอยไหม้นะครับตรงจุดนี้นั่นแปลว่าพัดลมสองตัวนี้ครับเริ่มกินโหลดมากขึ้นแล้วนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าผลเสียที่ตามมาถ้าเกิดพัดลมนะครับมันหยุดน็อกขึ้นมานั่นทำให้ความร้อนขึ้นขึ้นมาครับซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงนะครับตรงจุดนี้แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มั่นใจนะครับอาจจะติดตั้งพัดลมเสริมขึ้นได้หนึ่งตัวนะครับโดยพัดลมเสริมนะครับตัวนี้จะเป็นของเครื่อง เอ หนึ่ง นะครับมาติดตั้งได้พอดีนะครับโดยที่ไม่ต้องทำการเจาะหรือดัดแปลงตัวถังอะไรเลยนะครับเท่ากับว่าพัดลมก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับตอนนี้นะครับเรามีสาขาที่สุรินทร์และก็สาขานครปฐมนะครับผมหากใครสนใจนัดหมายนะครับก็สามารถนัดหมายเข้ารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ